อ่าขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน พระอาจารย์ถ่าย รูปให้ถ่ายวิดีโอให้ดูเป็นการ ขนผ้าห่มจำนวน แปดสิบผืน เอาไว้บริจาคให้ให้กับ ผู้พิการที่จังหวัดศรีสะเกษ นี่ ถุงหนึ่งมันเท่าไหร่ได้หัน
เอ่อถุงหนึ่งเศร้าถุงหนึ่งสามสิบ
อ๋อถุงหนึ่งสามถุงหนึ่งสามสิบ
แต่มีเขียนอยู่ข้างหน้าครับ
อ่ะ เป็นถุงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเล็ก ถุงแพ็คเล็ก เอาไว้มอบผู้พิการ เอาไว้คลายหนาว
อะไรครับ แม่นครับ เป็นอิโนวาทั้งเบิดเลยครับ
จะเป็นผ้าห่มนวม ผ้าห่มนวมแปดสิบ ผืน ในการมอบบริจาคก็จะไปมอบ ก็จะมีข้าวสาร ผ้าห่มนวมแล้วก็เสื้อกันหนาวรวมไปถึงข้าวสารอาหารแห้งต่างๆให้กับผู้พิการที่จังหวัดศรีสะเกษศูนย์บริ ศูนย์บริการผู้พิการทั่วไปของบ้านจานใหญ่
ทีนี้มองนอนบ่ดอก khuba
โอ้ยคนอันนี้ตรงนี้เก็บของ เป็นกุฏิว่างเป็นของเก็บของ
เก็บของอันนั้นบ่พัก
อ่า
มาเป็นของนอนครับ
ตรงนี้เป็นกุฏิว่างเก็บของซื่อ
มันรถอยู่ทั่ว
ฮะ นับให้พอได้ล่ะ เป็นจุดสุดท้าย
เศร้าสามสิบเป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
อ๋อฮะ อ่ะนี่ก็จะเป็นทั้งหมด ทั้งผืนเล็กผืนใหญ่ จำนวนแปดสิบชุดหรือว่าแปดสิบผืนเป็นผ้าห่มนวม เป็นผ้าห่มนวม อุ่นอยู่อุ่นอยู่ แล้วก็จะมีอีก ห้องหนึ่งอย่าขอขอปิด ขอปิดกุฏิก่อน ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลา บ่อปลาคาร์ฟ ก็จะมีอยู่หกตัวสี่ตัวใหญ่สองตัวเล็ก เป็น เป็นหกตัว อันนี้พระอาจารย์จะพาพามาชม อ ของ บริจาคให้กับ เด็กกำพร้าที่อุบลในวันที่สองเด็กกำพร้านี้ จะเป็นวันที่สองมกรา ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงอาหารเที่ยงเด็กกำพร้า ที่มูลนิธิบ้านพักเด็กกำพร้าอุบลราชธานี ก็จะมี ขอเปิดไฟนิดนึง ก็จะมีเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว แล้วก็ขนมคุกกี้ส่วนตัวนี้เป็นผ้าอ้อมนี้สำหรับผู้พิการผ้าอ้อมนี้ สำหรับผู้พิการมันก็จะมีเป็นหนึ่งแพ็คแล้วก็ อันนี้มาม่า แล้วก็หนึ่งกองใหญ่ อันนี้ก็คือผ้าอ้อม หนึ่งกองใหญ่ มีข้าวสารข้าวสารนี้ เป็นบางส่วน เพราะว่าจะมีอีกอีกสิบห้ากระสอบใหญ่ ส่วนนี้เป็นขนม มอบในวันขึ้นปีใหม่มอบของขวัญเด็กๆผู้ กำพร้าในวันที่สองที่จังหวัดอุบลราชธานีก็นี่เป็นอุปกรณ์การศึกษาก็พวกปากกาดินสอต่างๆแล้วก็ไม่สีระบาย อ่านี่ก็คือสมุด ส่วนตัวนี้เป็นโฟม เอาไว้ใส่ไอศครีมอาจารย์ก็จะเอาซื้อไอศครีม อ่าแล้วก็มีน้ำแข็งใส่ให้เด็กๆผู้ เด็กกำพร้าได้ได้ได้กินไอศครีมกัน อันนี้ก็เป็นขนมปิ๊บแล้วก็ สมุด วาดภาพสมุดระบายสี อ่ะก็จะมีประมาณนี้นี่ก็ ก็เป็นเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวนี้จะอยู่ประมาณร้อยชุด อ่าร้อยชุดแล้วก็ อ่าของของเด็กคู่ของเด็กกำพร้าอีก สิบชุดก็จะเป็นร้อยสิบ ก็จะเป็นสิ่งของนี้ ก็ยังมาอีกนะยังยังยังจะมีมาสมทบอีกวันที่ห้าจากแม่ชีสนาม โชควินิต ซึ่งท่านอยู่ที่วัดมเหยงที่อยุธยาท่านก็จะเอาสิ่งของต่างๆที่ที่จากศรัทธาญาติโยม ท่านก็จะรวบรวมจากศรัทธาญาติโยมที่ที่อยู่ที่อยู่ในอยุธยาบ้างแล้วก็อยู่ในกรุงเทพบ้าง แล้วก็หรือแม้กระทั่งที่อยู่ในวัด วัดมเหยงของท่าน เจ้าคุณ สุรศักดิ์ ก็จะเอามารวบก็จะมารวมกันอีกหาไว้มอบให้กับผู้ ผู้พิการผู้พิการที่ศรีสะเกษคาดว่าน่าจะเป็นหลังวันที่ห้าแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นวันที่ห้าหรือว่าเป็นกลางเดือนต้องรอรอเจ้าภาพทุกๆคนว่าสะดวกกันวันไหนเราจะไปมอบกันเราจะทำ ทำการมอบกัน แต่แต่แต่ของ เด็กกำพร้า จะเป็นวันที่สอง แน่นอนเป็นวันที่สองมกรา เพราะว่าเราก็จะมอบนี่แหละขนม ขนมต่างๆแล้วก็ อุปกรณ์การศึกษาแล้วก็เครื่องนุ่มห่มรวมไปถึง เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆเด็กกำพร้าในวันที่สอง อันนี้ก็ อ๋อ ปิดไฟก่อน อันนี้ก็ เป็นกุฏิ ที่พระอาจารย์มามามาพักอาศัยอยู่อยู่ชั่วคราว เพราะว่าพระอาจารย์รอรอให้หลังปีใหม่เสร็จก่อน หลังจากมอบสิ่งของ หลังจากมอบสิ่งของต่างๆ ให้กับผู้พิการก็ดีให้กับเด็กกำพร้าที่อุบลก็ดีเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะกลับวัดที่ศรีสะเกษคือวัดป่าศรีสำราญ อันนี้อาจารย์ก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ทุกท่านสาธุชนทุกท่านได้ ได้ชม ในบรรยากาศของวัดแจ้งสว่าง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพระอาจารย์มาพักอาศัย เพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านพระอาจารย์พระอาจารย์เป็นคนอำเภอเดชอุดม อีกทั้งอาจารย์ก็ ก็กลับมาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่เพราะว่าช่วงนี้โยมแม่ท่าน ไม่สบาย เพิ่งจะออกโรงพยาบาล ท่านเป็นโรคหอบหืดต้องต้องเจาะคอเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้ท่านเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ตอนนี้ท่านก็กลับมาพัก พักผ่อนที่บ้านพระอาจารย์ก็เลย ก็เลยมามา มาโปรดท่านแล้วก็มาให้กำลังใจท่าน จึงจึงได้มาขอพักอาศัยวัดแจ้งสว่าง เพราะว่าเห็นว่ามัน ก็ใกล้บ้านแล้วก็การเดินทางก็ไม่ได้ลำบากมากแต่ถ้าพระอาจารย์อยู่ที่ศรีสะเกษก็จะ ค่อนข้างเดินทางลำบากหน่อยด้วยสภาวะของโรคระบาด ที่ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันแล้วก็การเดินทางในระยะทางที่มันยังไกล อันนี้ก็คืออุโบสถของวัดแจ้งสว่างที่ยัง ก่อสร้างไม่เสร็จแล้วก็ยังขาด ศรัทธาอยู่ยังขาด ผู้มีบุญอยู่ ในการต่อยอด สร้างอุโบสถแล้วก็พระประธาน จะรอพระประธานในในเดือน มีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็ จะรอพระประธาน ก็ประมาณ เห็นว่า ประมาณล้านหนึ่ง องค์พระประธานก็ยัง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 หาเจ้าภาพอยู่ยังหาศรัทธาอยู่ ที่จะมาเป็นเจ้าภาพหล่อพระองค์พระประธาน แล้วก็ส่วนของการก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จก็ยังยังต้อง ยังต้องรอกำลังอยู่ นี่พระอาจารย์ก็ให้ชม อุโบสถของวัดแจ้งสว่าง ซึ่งเจ้าว่าท่านก็เป็น เหมือนกับว่า เป็น อาจารย์ให้ความเคารพท่านก็เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอาจารย์ก็จะเรียกว่าหลวงน้าหลวงน้า ซึ่งท่าน อาจารย์ก็รู้จักท่านตั้งแต่เด็กนะ ก็เลยได้มาอาศัย พึ่งบารมีของท่านในการพักอาศัย แล้วก็หลวงพ่อท่านก็เป็นเจ้าคณะ ตำบล ตำบลเมืองเดชเขตสาม ตอนนี้ท่านก็ยังอาพาธอยู่ นี่ก็คือบรรยากาศของวัดแจ้งสว่างวัดแจ้งสว่าง เอามาให้ชม เรียนเชิญนะทุกท่านถ้าถ้าใครที่ อยากร่วมทำบุญมีจิตศรัทธา มีจิตศรัทธาที่จะเป็นเจ้าภาพ ก่อสร้างอุโบสถก็ดีหรือพระประธานอุโบสถก็ดีก็ ก็ขอเรียนเชิญนะแล้วก็เข้าไปติดตามใน ใน เฟซบุ๊ก ของวัดแจ้งสว่าง อำเภอเดชอุดมได้ เฟซบุ๊ก วัดแจ้งสว่าง อ่าหรือว่าตามเพจก็จะมีมีมี เหมือนจะว่ามีให้ช่องทางให้ติดต่อ กับทาง ไวยาวัจกรก็ดีหรือว่าทางหลวงพ่อก็ดีในการร่วมบุญร่วมศรัทธา ก่อสร้าง อุโบสถแล้วก็ พระองค์พระประธาน อันนี้ก็คือกุฏิของหลวงพ่อ สำหรับวันนี้พระอาจารย์ ก็ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่อง Khoba Manop ไว้ด้วยแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามรับชมขอเจริญพรสาธุชนทุกๆท่าน